อีกหนึ่งเรื่องราวครับผมที่พี่หนุ่มกะลานะฮะเป็นที่พูดถึงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามากๆเลยนะฮะกรณีคุณจูนภรรยาแล้วก็มีกรณีของมือที่สามต่างๆนานา
ครับอืม
ล่าสุดมีวลีเด็ดขึ้นมาครับ หนุ่มเดียวในดวงใจ
นี่เลยครับก็คือพี่ชายของพวกเรานะครับพี่หนุ่มกรรชัยนะครับชาวเน็ตเขาก็อวยยศเลยนะครับเป็นหนุ่มเดียวในดวงใจของพวกเราซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยก็เป็นตัวกลางในรายการเคลียร์ให้ทั้งสองฝ่ายด้วยเราไปถามพี่หนุ่มกรรชัยหน่อยดีกว่าได้ยศนี้เนี่ยเขากดดันไหมหรือว่าเขารู้สึกยังไงนะพี่อาร์มเนาะ
รับบทเป็นคนกลางไง
ใช่
นะครับถามพี่หนุ่มครับ
เชิญครับพี่หนุ่มครับ
พี่จริงๆแบบกดดันมากหนุ่มเดียวคือก็พยายามบอกไปว่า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 ผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายหรอกอะไรเงี้ย ช่วยหน่อยดิคือตอนนี้พอมันมีเรื่องของคนชื่อหนุ่มใช่ไหมฮะมันก็จะแบบว่า หนุ่มที่ฉันรักคือหนุ่มกรรชัยหนุ่มที่ดีที่สุดคือหนุ่มไม่ก็บอกพยายามบอกว่ามันกดดันคนก็รู้ว่าพี่ก็เฮียมาก่อนแหละเอาง่ายๆอ่ะในในในอดีตใช่ไหมเออมันก็บางทีมันก็มันก็มันก็เห็นภาพเราย้อนกลับมาเหมือนกันมันไม่ได้คิดได้ไงมันก็แค่เราเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าก็คืออย่างที่บอกไปว่าคือคือพี่อะเข้าใจมนุษย์ผู้ชายว่าแบบว่า เวลาที่มันแบบอยากจะลองกำลังแบบอยากที่แบบอยากจะว่ายน้ำแต่ว่าต่อให้มีแหนมีกอสวะอะไรกูก็อยากจะว่ายอะไรอย่างเงี้ยพอโดดลงไปเสร็จปุ๊บบางทีมันไปไม่ไหวคุณก็ต้องรีบกลับขึ้นฝั่งยังดึงดันที่จะว่ายต่อไปมันมันก็สุดท้ายคุณก็คุณก็ตายเองอ่ะมันก็จะจมน้ำเองอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกชีวิตคุณให้ถูกเท่านั้นเอง ไม่มีหรอกฮะไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยอยากให้คำปรึกษาใคร
อ่าพี่หนุ่มก็เรียกว่าโอ้โหคำสัมภาษณ์เมื่อกี้ดีนะเหมือนกับว่ารุ่นพี่ที่เคยผ่านมาก่อนเนาะพี่อาร์มเนาะ
ครับก็เปรียบเทียบกับการว่ายน้ำนะฮะ
เออ ใช่
เออแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เจ้าตัวก็พูดชัดเจนแหละ
อืม
นะครับแต่ก็ออกตัวเลยบอกว่าก็ก็คือลำบากใจเหมือนกัน
อ่าเราก็เคยผ่านมาก่อนชอบตรงที่หันไปหาพี่แจ๊ดด้วยพี่แจ๊ดบอกใช่ครับ
ในคำที่ว่า <laughs> เออนะฮะอ้าวว่ากันไปนะครับแต่เรื่องนี้คนก็ส่งกำลังใจแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์พูดถึงเยอะมากๆเลย
อืม